สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิงคอกเบิงฟาร์มของอ้ายของซ้ายเพิ่นครับ เป็น คอกเป็นฟาร์มที่ถือว่า ใหญ่พอสมควรครับ งัวก็หลายโต เกือบอยู่ น่าจะ10ขึ้นครับ เดี๋ยวจักหน่อยจังสิคุยกับอ้ายกับซ้ายเพิ่น เพิ่นน่ะกำลังเฮ็ดธุระอยู่ ตอนนี้ก็เบิ่งงัวเพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่ครับนี่ นี่ครับคอกเพิ่นหลังคาเพิ่นก็ได้ คอกเพิ่นก็โครงสร้าง หลังคานี่สิเป็นอลูซิงค์นะครับเด้อหลังคาสิเป็นอลูซิงค์แล้วก็ โครงสร้างสิเป็นไม้ครับ ก็ ถือว่า ลดต้นทุนได้หลายครับ มีไม้ ยูคาครับกับ มันมีไม้มีไหลเป็นของเจ้าของ ลดต้นทุนไปได้หลายอยู่ ซื้อเนี่ยแต่อลูซิงค์เนาะครับเนาะพี่น้อง อ่ะทั้งนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บเฟืองเพิ่นครับ เก็บเฟืองโอ้ ใหญ่โตโอโถงอยู่ครับพี่น้องใส่เฟืองได้ หลายร้อยก้อนอยู่ เพราะว่างัวเพิ่นหลายเนาะครับพี่น้องเพิ่นก็กักตุนไว้แหน่จักหน่อย เฮ้ยพอย่านงัวดีดหำบ่ทำไมอยู่ใกล้แท้ หาซื้อวางไหนน้อยๆนี่
นายยูครับ
ฮะ
ชื่อว่านายยูครับ
ใส่นาอยู่ผู้นี้บ่ อันนายหยังนั่น
นายโบครับนั่นก็คือ งัวครับงัวชื่อว่าโบครับโอ้นายยูครับ
บ่
ชื่อว่านายยิวครับ
ไปขี้ดื้อกว่ากันสองคนนี่
นายยิวครับนั่นเนี่ยปัดยิวมันกี่เด้อครับ
โอ้ ย งัวดีดหำเลยแม่เนาะ
มันไม่ดีนะครับ ไอ้มันดีจังเลย
<laughs> อันนี้เป็นลูกเป็นหลานมันครับบ่แม่นงัวน้อยเด้อครับสองอันนี้ นึกงัวอยู่บ่
บ๊อบนั่นเด็กมาสิว่ายิวปุ่นของข่อยอยู่ปุ่น
ว่า มันสิมาญาติหญ้ากินน้ำงัว
เอ้ข่อยอยู่พี่
ทั้งนี้สิเป็นลานกว้างๆเด้อครับเด้อพี่น้อง ลาน กว้างๆที่ติดกับคอกเพิ่นสิเฮ็ดไว้ ให้งัวเพิ่นออกมาย่าง ตากแดดครับนี่ย่างเล่นย่างตากแดด กว้างๆครับทั้งนี้ นี่ครับพาพี่พน้องมาเบิ่งด้านหลัง ของคอกงัวเพิ่น อันนี้ห้างนี่เป็น ไดครับไดปั้นน้ำ เพื่อที่ว่ายามน้ำประปาบ่มานะครับเนาะใส่ไดนี่ ทั้งนี้สิเป็น บ่อซีเมนต์ครับใส่น้ำไว้ให้งัวครับ เขากินหญ้ากินยูแล้วเขาก็สิพากันย่างออกมากินน้ำทั้งปีแล้วครับนี่ กว้างขวางครับทั้งนี้ข้างนอก มีพื้นที่ให้งัวได้ย่างเล่นครับตากแดด งัวขาทก โอ้ของเขาก็เคยเห็นนี่เลยเคยได้ยินแต่เขาว่างัวขาทกขาถอน ผมก็เคยเขาก็เคยเห็นพี่น้องงัวขาถก เอาสิพาพี่น้องคุยกับอ้ายกับทรายเพิ่นเด้อครับบัดนี้ ฮะแนะนำตัวนะครับชื่ออ้าย
ชื่อณัฐพงษ์วงศ์สามารถ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อไก่
พี่ ไก่ อยู่บ้าน
โคกศิลา หมู่7
ตำบลโคกศิลา
ตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์
อำเภอ จังหวัด
สกลนคร
เฮา เลี้ยงงัวมาแต่ดนปานใดอ้าย
สิเข้า2 ปีแหละ
ที่เขา2 ปีเนาะ แต่ก่อนเฮาเลี้ยงงัวเฮา ไปเฮ็ดหยัง หาอยู่หากินหยัง
แต่ก่อนกับมีแต่ไปอยู่ ต่างประเทศ ทำงาน
รับจ้างขาย
รับจ้างทั่วไป
กำปั้นนี่แหละเนาะขายแห้งนี่แหละ
ขายแห้งนี่แหละ
ได้ทุนได้ฮ้อนมากะ
มันได้ทอนมาก็มา ว่าสิมาอยู่บ้าน ก็เลย จักสิเฮ็ดหยังนะเลยซื้อ งัวไว้10ตอนแรกซื้อมา13ตัว
ที่แรกนี่13ตัวแม่นบ่
13ตัวทั้งแม่ลูกพร้อมแม่ลูกอยู่ 2-3ตัวนี่แหละ
โอ้ อ่า
นอกนั้นเป็นงัวสาว มันก็มาออกลูกอยู่นี่ได้
อืม เขาได้เตรียมพร้อมมีหยังบ่ก่อนที่สิเลี้ยงงัวที่แรกๆเลย
บ่ ว่าสิมาอยู่แล้วก็เฮ็ดเลยนะ
คืออยากเลี้ยงก็
เฮ็ดเลย
มีเงินอยู่ก็ซื้องัวเลยว่าติ
เฮ็ดโรงก่อนแล้วก็ เฮ็ดโรงนี่ก็ แต่เสายังบ่ได้ขุดเนาะ
เฮ็ดอัน คอกเพิ่นนี่ล่ะว่าคือตีก่อน
เสานี่บ่ได้ขุดเด้เอาแมคโครกดลงเลยนะ
โอ้เพิ่นมีอัน พี่น้องมีแมคโครเพิ่นก็เลย
เครื่องขุดแรงอยู่
เอาแมคโครมา
มันมาถมที่ให้แล้วก็เลยเพิ่นเอาเพิ่นมาขุดเฮ็ดให้เลยมือเดียว
เออเคาะลง คอกนี่เฮาสร้างเบิดหลายปานใดอ้าย
มัน
คิดว่า
ไม่บ่ได้ซื้อมันก็
ถามเพื่อพี่เพื่อน้องเพิ่นอยากเฮ็ดคอก
ไม่เจ้าของเองนะ
แบบเพื่อเฮานะ ก็ลดต้นทุนไปก็ซื้อแต่หลังคา
แต่หลังคาสังกะสีพวกตะปูพวก
กับตะปูสิเบิดหลายปานใดคิดว่า
ค่าแรง ตกอยู่ประมาณ20,000 กว่าบาทเลยนะ
อ่า โอ้ยก็โอ้ย
มาต่อ
พอเฮ็ดพอเฮ็ดตัวนี่
ออกข้างหลังอีกนะเพราะว่า
อืม
มาปีแรกมัน ฝนสาดใส่มันเปียกมันเลย ลมหดก็เลยมาต่อออกข้างหลังอีก
ที่แรกเฉพาะตัวทั้งหน้าเนาะ 20,000มาต่อข้างหลังอีกก็สิบ่เบิดซ้ำตัวแรกดอกเพราะว่ามันสั้น
สองชั้น ก็เฉพาะตัวข้างหน้า อ่า
เออเดี๋ยวลืมถาม สถานะตอนนี้ โสด
โสด <laughs>
<laughs> อ่า
เลี้ยงผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียว
หนุ่มรอโสดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดแสผู้สาวทั้งใดสนใจก็ ว่าทักมาเว้ามาคุยกับเพิ่นได้ อยู่บ้านโคกศิลานี่ล่ะ บัดนี้เลี้ยงที่แรก13ตัวแล้วเขาเลี้ยงมา2 ปีกว่าตอนนี้มีงัวอยู่จักตัวอ้าย
มันขายออกไปแล้วหกตัวเหลืออยู่งัวอยู่15ตัวเลย
โอ้ถ้าแม่นบ่ขายก็20กว่า
บ่มันขายบ่ขายก็20กว่า
โอ้ เฮ็ดจั่งใดเลี้ยงไหวตัดหญ้าบ่หรือมี พื้นที่เลี้ยง
เพิ่น เช่าเพิ่นปลูกหญ้าอยู่6ไร่
อ่า
กับที่เจ้าของปลูกเองแน่ก็ ไร่กว่าๆนี่
อ่า
มันก็บ่พอดอกแต่ได้ไปตัดหญ้านำไร่นำนาเขาเจ้านั่นล่ะ
อ่าเสริมไปว่าติ
เสริมไป
เออแล้วก็เปลืองแหน่
เฟืองแหน่เฟืองก็
อืม
อัดไว้เป็น พันก้อนมั้ง
ปกติเฮาเอาออกไปได้ไปออกเลี้ยงทางอื่นบ่หรือว่าตัดหญ้าอย่างเดียว
ตั้งแต่เพิ่นลงไร่ลงนามานี่ก็ มีแต่ตัดหญ้าบ่ได้ไปเลี้ยงเลย
ถ้าเป็นนาแล้ง
หน้าแล้งก็ไปเลี้ยงเอา
เขานาไปแล้วก็สำบายแน่เนาะ
เกี่ยวข้าวแล้วก็ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วก็สบายอยู่
บ่ค่อยยากตัดหญ้าตัดหยูช่วงนั้น
ต้องไปตัดมื้อละรถ
ถ้าเฮาสิขายงัวนี่เฮาขาย มัน อายุ เท่าใดเฮาจั่งขาย
กับ ตัวใดที่เฮาคิดว่ามันแคะกว่าหมู่น่ะขายออกไป
คล้ายๆว่ามันมี
ตัวว่องตัวน้ำผงนะ
ตัวที่สร้างปัญหาให้เฮาเฮาก็คัดออก
คัดออก
เออ
ลูกให้ลูกบ่งามนะเฮาก็คัดออก
หนึ่งขี้ดื้อสองให้ลูกบ่งาม
ให้ลูกบ่งาม ตัวใดที่
เคยมีบ่ตัวที่มันให้ลูกห่าง แบบว่าบ่
มี
ให้ตัวละปีนี่ มีอยู่แม่นบ่
มี
เฮาคัดออกบ่จั่งซั้น
ยังบ่คัด
เออ
ยังบ่คัด
เพราะว่ามันให้ลูกงาม
มันให้ลูกอยู่
ก็เลยเอามันไว้ซะก่อน
เอามันไว้ซะก่อน
อ่า
มันก็บ่ได้ปีละโตดอกเพราะว่างัวมันก็6
อ่า
เดือน7 เดือนมันยังได้ผสมนะ
อืม
มันก็ตกเกือบปีครึ่งมัน
เออ3 ปี 3 ปีสองโต
3 ปีต่อสอง
ก็ถือว่าใครอยู่ดอกส่ำนั้นก็ได้ งัวเฮาหลาย มีหยังสิฝากพี่ฝากน้องผู้เพิ่นแหน่บัดหาผู้เพิ่นอยากเลี้ยงใหม่ เตรียมความพร้อมอิหยังจั่งใดจั่งซี้นะยากง่ายจั่งใด
พร้อมกับ ขอให้มีทุนใจฮักพร้อม
เออ
ลำบากแน่กับสู้ไป
อืม
เอาบ่ได้เป็นลูกน้องไผ
อ่า
บ่เป็นลูกน้องคน
อ่า
เป็นลูกน้องแต่เจ้าของ
อ่า ใจฮักนี่ล่ะเนาะสำคัญมัน
ใจฮัก แต่มันก็ ซ้ำนี่มันก็บ่ได้หนักดอกเพราะว่าเฮ็ดงาน เป็นลูกจ้างเขามันต้องเฮ็ด8 ชั่วโมง
โอ้
ถ้าเฮามา เฮ็ดงานของเฮากับ มื้อละ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ อยู่ได้แล้วนะ
อ่า
งัวก็ได้
กลางเว็นก็
นอน
พักผ่อนอยู่จั่งซี้ล่ะว่าติเฮ็ดหยังว่าติแล้วแล้วเอาหญ้าเอายูให้แล้วก็
แล้วหญ้ามันกินแล้วก็
อ่า
ตัดหญ้ามาตอนเช้า ไป6 โมงกลับมา9 โมง
อ่า
มันก็แค่3-4 ชั่วโมงนะเฮ็ดงาน
มา เป็นนายเจ้าของนี่ละสบายใจแล้วว่าติ
ออกไปตอนเช้าบางมื้อก็ออกตอนแลง
อืม ฮะขออันเบอร์โทรในอ้ายบัดหามี ผู้แสผู้สาวเพิ่นอยากมา เบิ่งการเบิ่งงาน
084
084
003
003
2482
2482 ถามหาพี่ไก่ก็ได้เนาะ
ครับ
พี่ไก่ทางอยู่เลาะทางเข้าบ้านนี่ละ
อยู่อ่างครับรออ่างนั่นแหละ
อ่างน้อยทางเข้าบ้านนี่ละ
อ่างน้อย
อยากมาเล่นมาเบิ่งศึกษาดูงานนำเพิ่นก็ได้ ขอบคุณครับอ้ายชายที่ให้ความรู้ให้ข้อคิดเห็นแก่พี่แก่น้องแก่น้องแก่นุ่ง เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สวัสดีเด้อครับอ้ายครับครับ
ครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เอาเบิ่งเฮือนชายโสดจักหน่อยครับ
บ่มีหยัง
โอ้ย อันเฮือนนี่เป็นตาอยู่เด้อครับพี่น้องเอ้ย
ว่าเป็นกุฏิพระ
เบิดเฮ็ดเบิดหลายปานใดอ้าย เฮือนน้อยนี่
บ่ถึงแสนเด้อ
บ่ถึงแสนเนาะ นี่ซ้ำนี่แล้วเป็นตาอยู่ ชายโสด
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว ผู้ใดอยากมาอยู่นำเพิ่นก็มาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย หนุ่มโสดหนุ่มหล่อ งัวหลาย มาเลี้ยงมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเพิ่นก็ได้ เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ